นี่แม่พชาติสะแม่ตีเวลานำเกลือเอโลศึกษาดิพระธรรมและปุงเนมอยู่พระเจ้าดิแม่พูทแดนพระธรรมและปุงเนมอยู่พระเจ้าเพื่อนำอาม,ม,ม,มเบะศ,ศึกษานอกข่ายการหนึ่งพระธรรมและสมเยื่อบทเป่าขอ้อกาวติหอยละข้องาโรละอาพระธรรมและสมเยื่อบทเป่าขอ้อกาวติหอยละข้องาโรละอามาอาเนต่อใครพระเจ้าไอ้เปรยระพรมหกตึกหนึ่งละเนี่ย ละเมืองสียนไอ้ถูกโซ่ระพรมหอกแต่หลังไอ้เกื้องออยู่แต่หอยหลังปอหะร้อยเอยืนห้อยละเรศปั้งมาโมกษัตริย์หนึ่งปฏิให้ปั้งมาโมลัสฎาล์หนึ่งแกเต่าตีเจื้อหนึ่งเปื้อปุ่นเลี้ยงสะเตปุยหนึ่งเวียงหรือสเซิลม์โมประสุบพงศ์พระเจ้าแม่โมสตุปปะอัดหนึ่งเวียงดุสเซิมอายุกันผิดละพระเจ้ามังกาเซประปัดนำ ຫມໍປຸຍຊື້ປຸຍແສງໄດ້1ໂຕບົກເວງາຜູ້ນໍາໂມເຊເອົາຈັງຈ െയി ງຈັງບໍນຶ່ງຕໍາລຸກຕົກປະຈັກປະສັບຄະອົກແຕຮໍກໍແລະອໍາ1ນ້ໍາເຕົາເມົ້າແຕປຸຍຫາຍຍືກາເຕົ້າປໍລົດຫມັ່ນກົກມາເຄິ່ງສຶກນະ1ແລະອໍາປຸຍຫາຍຍືກາເຕົ້າປໍ รถไปโกะมาเครงซึกงหนึ่งเรเอมอื่นหนึ่งปุยให้กอ็อาให้หลังต่อไปเอ๋เรอมล่อนปบบปูหลอกปูปาเอฟเฟอร์นอาเซหลังยิมเสียเยอะปุยโมเสต่อหนึ่งโลต่อแปต่อมาหนึงน่งเมือง,งให้หอยเมืองเสร็จปางโมโอแก่เบอรรับคำมาพระเจ้าเบอรครเกือหลวเอาเฮียเอาแท้ เสียพระเจ้าเนื้อเครื่องเต้าหนึ่งโมลาสดอมมาเนื้อนับทือเต้าโมสตุแม่โมปะระปเขายุติเอเส้าแก่เพื่อซอยเริ่มแต่บังโมโอแก่เมืองปะกวนเอหอยเริ่มแต่บังโมโอเกี่เริ่มเอเฟื่อปุ้ยไอตัวรอยเอละสยุไหลแม่เอเอเนื้อเราเต้าหูแรงอย่างหนึ่งตำรุก ສິ່ງອື່ສໄລດຊະລົມອະສະສນດນມເຕັງນມເວລາໂມປະອາຍຸລາຍມະເອສະກລາຍຄັນຫ້າປົກຄລັງລ້ອງຫໍຜູ້ເມເສອາລມອຫ້ອຍລອງนึືເມໂອງທ່ແຕ່1ລາຍວືລະສີມມດດົມະຄສດຢູ່ບໍເລືກພຈາລະເສີກຶປປະມເມມັຕົກຄັກພມເ ឯមោទពុយរោគហាយឯមាប្អះតិតើសលុបឹងរងរងសើអូអីសេមកពេប្រមពុយเมืองអេដមແມងเมืองអ៊ូទើញួយ ਨੇ សាក់មើបើទុប៉តងប៉លកអេឲ្យប៉ាំងមកសើហួយតូឡាមកពេទីសិងហិរោមកពេសើចាំងចេញចាំងបោះបតពេមួយជោសើលុរពើជក់ណាតើតកពុយអោនកង โมเปะปุยเมืองเสียโยนเนื้อการเกลือพระเจ้าประหลอกตูดงไงมาผิดยุบเปอให้ไอ้โฟยด์หมอเซ่พระเจ้าเหยาะเสืเกลือเติมโมเปะโลเมเป็นคราปุยโมเปะปุยเมืองเอโดมเนื้อพระเจ้าปังมาสเปรย,ย์มาผิดยุบเปอเสืเกลืออกโฟยเซ่เสือเกือ,อ,อ,กกเ,กอเปะหลอกตูดแต่งายมาผิดยุบเปอเซ่ดีไหมพระธรรมตอนให้แล้วก็เกลือเอโลเหยนยุ่งเอ้ย นอ่หนึ่งทีเชื่อและเม่มักพะโลมอิสเอ็นลอกงไลลมเวียงดุสเลิลมมาหมนนเลขเล่งไม่ให้เผชิญไม่ให้เอาต็อกอ mm ันอ ka ่างก็รออะเงียบเสียต่อไปหาเอเอหอือเอ็มรอนเปิดปุล็อกปุไปงีเพื่อนนีมาเสียสมาโรอมดุสซิยูคุยโมเส ศาสนองกเกือโรปออกมาคุยปะหอยคำคุยต่อไปหาหอยหนึ่งเมืองโก้ไอที่ป้อมอามารุขอกาโรเลมาพระเจ้าประโขเกือเอรุเอาเทียเอาแทต่อเสียพระเจ้านี่เครื่อนที่มูลอสุรอนยงนับถือต้องสืบทอดมรรคาระประเขาอาเซนให้มาประยุนาประเกิดหลังหนึ่งเอออนุญาตประมาพระเจ้า เอ้สาวแก่ปัสสาริมแต่ผมโอ้แก่เมืองประกวนไอ้เซหอยเริมแต่ผมโอ้เกี่ริมน้ำเอฟเฟือนให้มาแม่ความในใจและระาพอมอยู่ปุยเมืองอิสราเอลในเวลาเซปุยไอ้ตัวเอรอเอลอายุไลก็เมเอเนี่ยเราโตฮหแรงไงทำรุกสิ่งที่สไลด์ลมไอ้เซ่เซนดีนึำไอ้จเตือนึ้ำเวลาที่มาเซเวนโมหิมาไอ้จะหอยตึ้งเวลา เสือจําเป็นบ่มาผู้มีเมืองมให้และอิสราเอลอกคาเมืองเอลาซอห้อยแก่เมืองให้เนี่ยมาดอกเสยคุยมูให้ยะกําลังไอ้สันดิสหอยละเสือไปตุยเมืองอิสเอลเกิเอาท์มาแต่1เมืองบาบิโลนเนีมาดอกเสเกิเอโลเฮียนยุงเปนในมุมเือแหละนูนเอ1นความรู้สึกอยูุ่ยมให อารมณ์ไอ้สันดิสไลด์สลุมไเอเ้จิงน้ำเวลาโมอาย่ไลเ์เนี่ยกลยจหากลังลองโมเสยอาย่ไล่ลเี่ยห้อยน่งลงน่มยืมเมออังตีแต่หนึ่งลงงา,งเ,ลาเวลละสมมติจเ,เอให้มาความรู้สึกอยู่อะไรเปเอายุออกมาดรออเอะแกจะไปเกี่ยวต่อปนเปน่อกำลังสะเกิดใหยิย่งเมาเสียนุนดวใจเอนัแหละคุยโมเส็น่ะในความรู้สึกอยู่ตรงน้ ซุมัยน์แหละเป็ดลาโราหนึ่งเกิดกำลังอยู่เนี่นุนโรใจอีหนึ่องตกอ่านี่ขอกงาโรนาะอาปุ้ยเมืองสียนเนอะการเกื้อพระเจ้าหลอกตุนกับผิดอยู่สิไอ้โวยเมาสิพระเจ้าสกเกือเต้าโมเปะหลอกเป็นคราปุย้ยโมเปะเมืองไอ้ดวมืพระเจ้าปองสเปรย์มาบอยู่เกื้ออกฟุยเซเสกเกือบเปะหลอกตุนแต่งาย อาบิวเพอในความแม่มาอา่านทำไอ้คร,เรบเวลาเปิดกำหนดประมาณพระเจ้าอังล่ามุสินหนึ่งการหัาโลกแผ่นคราปีเมืองหันพระเจ้าเยอะสกเกือต้องเปลเี่ยนคราอาเซ่ปะปางมากเซจะเตื้อไม่อยู่ละประมาณตกเมืองเอโดมเมืองบาบิลอนพระเจ้าปางมาเซไที่มาอยู่เกืออกฟิเซสเกือกหลอกตูดแต่งไงมาบิวแต่ตครู้กำลังหลอกประมาณมูสิกกน ประทำตตนให้แหละนุนดวใจเอีกหนึ่งเกือ้อร่วมกำลังใจเละเยไดย้กำลังเอาต์มาปัญหาเอาต์มาปัญญักนุนดวใจเอีกหนึ่งอดไมล่ะละจิตติบุลิ่งโตในเวลาเผชิญอ,อีกบางมาตอกเลิ่งบางมาตอกเซอละก็ลกอยอีสหายตอกอ่ะประมาณประทับตนให้ด้วยมราร์คอมลังบละ มาพระเจ้าประสกิเรื่องนี้เลยเกือเอพเฮาหอยหนึ่งต,ยยต่ำเป่าไม้ยะแต่ไอระพรมลังประละตอกโรตุยโมประมามวยเ็นไอระพอมลังํำไอตึงเวลาอยู่ออกมาเมืองเอโดมต่อพิมัางนุย้ยในเวลาเซในเวลาอาประมามวยเซนประตูประตองตามประอาะหนึ่งพระธรรมยิมไอตึงเวลาเสกเกือประมาพระเจ้ารรับคน กันยุทธเมาเสียจะจำเป็นรงรับไอเอ็มารอดอกเสอร์ด้วย,ยมรพรอมหลังบลงลปล่าลังพูดดีละเปุความตั้งใจอยู่กันมารรตองนักกีฬานักกีฬาเปิดต่อลาเซอร์ห้อยแต่หนึ่งเส้นชายอยู่เนีน่าโอไอรพทุมพลังแต่ลาสเตอร์เนี่ยึ้นเซอโคปปละคคเปอร์วความตั้งใจอยู่เถอ่ลมลึกความตั้งใจที่เนี่ยหง นี่มาเสียปวดเราเจ้าเริ่มเอ๋เลยพูดเรียงแดนเอเกคือรารับเรียงแดนหนึ่งหนึ่งพระเจ้าวนาสะป่นต่อเอ๋อนาสะปลนเฮาเอ๋อไม่ระพมเจือแท่เบื่อเรียงแดรนเกิดพระชา้าละเอผู้ดีละเป่าความตั้งใจอยู่เพคะตุยระพมลังปละพระเจ้าวอดแม่ติเตลิงเต๋อพเจ้าสนามอเปะเกลือนเปหอยถึงเป่าไม่แต่พระเจ้าสนามอเปเกลื่อนเป๋รูปูนเป๋ปัญญ์ปัประเกิดละตักโคร นำมูสเอ็นเกรโรบุนเปตอกเซโนาานร,ร,รนกคกาาอีญิแม่พระเจ้าแหละสมควรสมัยเวลาพวกพระเจ้าพูดเด่นเด่นลาเปเกื้อพระแอดอภพร่างแต่อดเมติติเตนโตพระเจ้าสอบแม่พอพวกพระเจ้านำกระโครงลามเปะเปากระอิงโครงกันปกป้องในพระเจ้าออบแม่พะประชุมเรียงพระเจ้าเป็นเด่งเด่นละบะอดมดทันก็พระเจ้าเป็นหมดมอละปะ นำการรักษาเบื่ออำนาจไร้เบพ่อพระเจ้าพิมลนอมเปียครุ่นกับพิโอนให้ดาสิ่งนี้หน่อยพระเจ้าพิมล